สวัสดีครับ มาพบกับ Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ vivo วาย ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้หน้าจอมันแตกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการเปลี่ยนนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู Na Black กันเลยนะครับว่าจะมีวิธีการซ่อมยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น vivo วาย ยี่สิบ นะครับ ที่มีอาการหน้าจอแตกนะครับผม ลำดับแรกเราก็จะใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาไว้ก่อนนะครับผม พอเราจิ้มถาดซิมออกมาไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาวางให้เป็นระเบียบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหลังกันนะครับ อันนี้ ผมจะใช้พลาสติกนะครับผมแผ่นบางๆนะครับ หรือว่าไพ่ก็ได้นะครับ สอดเข้าไปใต้ฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการลูดเลยนะครับ หรือว่าท่านใดไม่เคยแกะซ่อมก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้อุ่นๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการแกะ อันนี้ก็จะแกะง่ายนะครับ อันนี้เราก็เปิดออกมานะครับผม อันนี้ก็เป็นฝาหลังของ ลูกค้านะครับ ที่แปะสติกเกอร์ไว้นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าฝาหลังเป็นอะไรนะครับ ก็คือกล้องเกิ้งก็หลุดออกมาเลยนะครับผม เราต่อไปนะครับเราก็ ทำการไขน็อตนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนให้หมดทุกจุดเลยนะครับผม เพื่อจะแกะ ฝาครอบบอดี้กลางออกนะครับ ถึงจะทำการซ่อมแล้วก็ เปลี่ยนจอได้นะครับ อันนี้ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็เวลาเราไขน็อตเราก็วางให้เป็นระเบียบเล็กน้อยนะครับผม เพื่อจะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับ ไอ้ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ไขน็อตเพื่อจะเอาที่ครอบ สายแพรสแกนลายนิ้วออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วเราก็แกะออกเรียบร้อยนะครับผม เราก็มาทำการ เปิดบอดี้กลางได้เลยนะครับ อันนี้ก็ใช้พลาสติกแผ่นบางๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ สอดเข้าไปนะครับ ใต้บอดี้กลางนะครับ แล้วก็ทำการเลาะได้เลยนะครับ ก็ระวังสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ มันจะอยู่ติดกับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็ค่อยๆเลาะนะครับ อ๋อ อันนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ สายแพรสแกนลายนิ้วนะครับ เราก็วางเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้แหนบนะครับ แกะสายแพรแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็แกะสายแพรหน้าจอนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กงัดนะครับ งัดแบตเตอรี่ออกมานะครับ ไอโทรศัพท์รุ่นนี้เคยซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่เคยซ่อมผมก็จะใช้วิธีการดึงสายสีเขียวออกนะครับ แล้วเราก็ใช้แหนบนะครับ ทำการแกะสายแพรหน้าจอนะครับผม แล้วก็ดึงออกมาเลย โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเคยซ่อมมาแล้วนะครับ ก็จะแกะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใช้ตัวชุบจอนะครับ ช่วยดึงนะครับ แล้วก็จะใช้แผ่นพลาสติกบางๆเหมือนเดิมนะครับ สอดใต้หน้าจอนะครับ แล้วก็ทำการลูดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนไม่เคยซ่อมก็แนะนำใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าให้หน้าจออุ่นๆ แล้วก็ทำการแกะได้นะครับ อันนี้หน้าจอเก่านะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดบอดี้ตัวเครื่องนะครับ เพื่อจะทำการประกอบหน้าจอตัวใหม่นะครับผม พอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้กาวยางสีดำ ที เจ็ดพัน นะครับ ทำการทาบริเวณขอบบอดี้ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ทาให้ทั่วๆนะครับ ไม่ต้องมากแล้วก็ไม่ต้องน้อยจนเกินไปนะครับผมพอเราใส่กาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำหน้าจออันใหม่นะครับ ที่เราลองก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันใช้ได้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ก็คือประกบจอนะครับผม อันนี้กดไม่ต้องแน่นนะ ให้ลงล็อกอย่างเดียวนะครับ อย่าให้มันปีนขอบปีนมุมนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกนะครับพอเราจัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนไปเราก็จะทำการประกอบกลับนะครับผม วันนี้เราก็จะใส่ใส่แพรจอก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็จะลอกสติกเกอร์นะครับ ที่เขาติดมาให้หน้าจอมันแน่นนะครับ ให้สายแพรหน้าจอมันแน่นนะครับ อันนี้เราก็ลอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการใส่สายแพรหน้าจอก่อนนะครับ ให้ตรงล็อกซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับก็กดไป พอลงล็อกเราก็รีดเลยนะครับผม บางรุ่นสายอาจจะยาวไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เหลือได้ดีกว่าขาดนะครับผม พอเราใส่สายแพรหน้าจอเสร็จนะครับ เราก็นำแบตเตอรี่นะครับ ที่เราถอดออกเมื่อสักครู่มาใส่กลับนะครับ เราก็วางให้ลงล็อกนะครับผม แล้วก็ทำการกดสายแพแบตเตอรี่นะครับ ให้ลงล็อก พอกดสายแพแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็หยิบฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ มาใส่กลับไปก่อนนะครับผม จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ พอครอบกลับนะครับ เราก็นำ body กลางนะครับ มาประกอบกลับนะครับ นี่นะครับ เราก็ body กลางประกอบนะครับ ก่อนที่จะประกอบ body กลางนะครับ เราต้องใส่สายแพสแกนลายนิ้วมือไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ใส่แพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับ แล้วเราก็นำฝาครอบนะครับ มาครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำไขน็อตนะครับ ไขกลับไป ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการย้อนกลับนะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็ไขน็อตนะครับ ตัวด้านบนนะครับ ไขกลับไปเลยไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนพวกนี้เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ พอใส่ด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ด้านล่างต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้กาวยาง ที เจ็ดพัน นะครับ ทาบริเวณขอบฝาหลังนะครับ เสร็จแล้วก็นำฝาหลังมาปิดกลับนะครับผม นี่ก็ วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นำฝาหลังนะครับมาปิดกลับ แล้วก็ใส่ถาดซิม อันนี้เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตการเปลี่ยนหน้าจอ vivo วาย ยี่สิบ นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ